ด้วยโลหิตของข้ากระบี่เล่มนี้ต้องเปลี่ยนเป็นสีดำ กระบี่สังหารพระเจ้า เฮ้อเฮ้อเจ้ามดในทวีปกลางเจ้าไม่รู้จักทักษะในทักษะใช่ไหม ฉินหนานแต่ตายไปซะ บ้าเอ๋ยน้องชายฉินหนานกำลังอยู่ในช่วงดูดซับชะตากรรมจักรพรรดิอยู่อย่าปล่อยให้เขาโจมตีฉินหนานได้ หมอกมรณะ นี่เจ้าอยากตายด้วยใช่ไหม สวรรค์และโลกกฎทั้งปวงจงฟังข้าข้ายอมเอาชีวิตเพื่อแลกกับพลังสูงสุด มันทำให้ข้าเจ็บปวดมากสาวน้อยเจ้าอยากหยุดข้าอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอก ฮ่าทีนี้แหละ ฉินหนานระวัง อาณาจักรล่มสลาย ทำลาย เป็นแบบนี้ไม่ดีแน่ข้าเพิ่งจะดูดซับได้แค่สามในเก้าเองทูตวิญญาณหนานเทียนเหมินเจ้าอยากตายนักสินะ เฮ้อและกับเจ้าล้มเหลวในการเปลี่ยนชะตากรรมมันก็ไม่เลวใช่ไหมล่ะฉินหนานจะคิดว่าจะสังหารข้าได้อย่างนั้นเหรอ ฉินหนานระวังด้วย หักเออเจียงปี้หลานเจียงปี้หลานแข็งใจเอาไว้ข้าจะเอาสมบัติที่เจ้าหญิงทิ้งเอาไว้ช่วยเจ้าเอง มันไม่จำเป็น ฉินหนานพลังชีวิตของข้าได้หมดลงแล้วไม่มีทางรักษาด้วยยาได้ข้าได้ตายเพื่อเจ้าก็ถือว่าดีแล้ว ทำไมเจ้าถึงโง่แบบนี้ ไม่น่าเลย จงเก็บขีดตั้นของข้าเอาไว้ หยิบ หนานเทียนเหมินข้าฉินหนานขอสาบานเลยว่าจะทำลายพวกเจ้าจนไม่เหลือซากข้าจะเอาพวกเจ้ามาสังเวยต่อเจียงปี้หลานณจุดตันเถียนของฉินหนาน ถ้าเกิดไม่ใช่เพราะข้าเจียงปี้หลานก็คงจะไม่ตาย ใจเย็นเอาไว้ฉินหนานนางยังไม่ตายนางเพิ่งจะเป็นคริสตัลแห่งความตายถ้าเกิดนางเข้าใจคัมภีร์แห่งความตายนางก็จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ยังไม่ตายอย่างนั้นหรอ แล้วข้าจะช่วยนางได้ยังไงกัน ขั้นแรกเลยจะต้องเอานางไปไว้ในจุดที่ว่างเปล่าก่อน แล้วขั้นที่สองจะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการเป็นจักรพรรดิที่แท้จริงแล้วใช้แหล่งพลังของเจ้าเพื่อช่วยนาง ข้าเข้าใจแล้ว เอาล่ะ กระบี่ทลายสวรรค์ รอข้าก่อนนะ ฉินหนานจะเป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นอะไรเจียงปี้หลานนางก็ยังไม่ตายเช่นกันเฮ้อแบบนี้ค่อยโล่งอกไปที ข้าคือจิตวิญญาณของรายชื่อจักรพรรดิการเปลี่ยนชะตากรรมจักรพรรดิได้จบลงแล้วใครที่พลาดโอกาสในครั้งนี้ก็ค่อยรอโอกาสครั้งหน้าก็แล้วกันนะ ครั้งหน้าอย่างนั้นเหรออย่างน้อยก็ต้องรอถึงแปดสิบปีทั้งหมดเป็นเพราะฉินหนานไม่อย่างนั้นชิงตงจะไม่ตายฟรี ฉินหนานในเมื่อเจ้าอยู่เหนือกฎแห่งศิลปะการต่อสู้ข้าจะให้คำสั่งจักรพรรดิกับเจ้าสองคำสั่งเจ้าสามารถเลือกใครก็ได้ตามที่เจ้าต้องการเลย นี่มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง นี่มันคือกฎการคาดเดาของข้าฉินหนานคือหมากตัวสำคัญข้าจะขอเดิมพันกับเขาสักตั้งหนึ่ง